สวัสดี คณะญาติโยมทั้งหลาย ก็ดีแล้ว ที่ได้พากันมาวัด วัดหมายถึงความ วัดในใจของเราว่า เรา มีความดีกี่ดีกรี เวลานี้สามสิบหรือว่า ทำแบบแคนาดาก็ลบสี่สิบ อันนั้นไม่ไหว บวก อย่างมากก็ ยี่สิบห้า อะไรอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ อย่างประเทศไทยเราเนี่ย เวลานี้ดอยอินทนนท์ก็เหลือสาม แล้วก็กรุงเทพก็คงสิบแปด สิบเก้า เจ็ดสิบแปด อันนี้หมายความถึงการวัด ทีนี้เรามาวัดว่าเรามีศีลกี่ข้อ ในจำนวนศีลห้าข้อ ไม่ฆ่าสัตว์เอาเราละได้ ไม่ขโมยของเขาเราละได้ ไม่ประพฤติข่มขืนอนาจารเราละได้ ไม่โกหกหลอกลวงเราละได้ ไม่ กินเหล้าเมาสุรายาเสพติดเราละได้ ถ้าละได้อย่างนี้ก็หมายความว่าวัดมีดีกรีขึ้นแล้ว คือคนเราเนี่ย ตามปกติจะมีสามสิบเจ็ดดีกรี แล้วก็ไม่เป็นไข้ เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีศีลห้า ไม่จำเป็นต้องไปสมทานกับพระไม่จำเป็นต้องไป หากับใครที่ไหน เราอธิษฐานตัวเราเอง ว่าวันนี้ เรา มีศีลห้าตลอดวัน วันนี้เรามีศีลห้าตลอดวันศีลนั่นน่ะก็เป็นบุญชนิดหนึ่ง ในจำนวนสามข้อ บุญนี้เกิดด้วยการให้ทาน บุญเกิดด้วยการรักษาศีล บุญเกิดด้วยการภาวนา ทีนี้การบริจาค เราได้ทำไปแค่ไหนเพียงไร การบริจาคนั้นไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องทำกับพระอย่างเดียว เราบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดเป็นการกุศลทั้งนั้น ในการบริจาคนั้นเขาว่าคนที่บริจาคนะมีเมตตา คือมีเมตตาธรรม เมื่อตนได้รับความสุขแล้วก็แบ่งความสุขของตนให้แก่ผู้อื่น เรามีฐานะดีแล้วเราก็ช่วยเหลือประชาชนหรือช่วยเหลือ วัดวาอาราม ช่วยเหลือค้ำจุนพระพุทธศาสนา ก็เรียกว่าการให้ทาน การให้ทานนี้เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นพระเวสสันดร ก็มีการเรียกว่าทานบารมี ทานบารมีพระองค์ก็บริจาคเงินหมดท้องพระคลัง แล้วก็ถูกไล่ไปอยู่เขาวงกต แต่แล้วก็สละ ลูกสละภรรยา ในที่สุด พระองค์ก็ กลับคืนมา สวยราชดังเก่า แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำทานต่อไป การทำทานนั้น เราไม่ ทำเกินตัว เราทำเกินตัวไปแล้วมันมีความเดือดร้อนภายหลัง เรามีน้อยทำน้อยมีมากทำมากอยู่ที่ศรัทธา ถ้าหากว่าศรัทธาแก่กล้าแล้วทำน้อยก็เหมือนได้มาก แต่คนที่ทำมากมีเบื้องหลังมีผลประโยชน์ อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้ลด อานิสงส์ลงไป อย่างไรก็ตามการให้ทานก็เป็น เนื้อนาบุญหรือเรียกว่าเป็นหนทางให้เกิดบุญอย่างหนึ่ง และการรักษาศีลที่เรารักษาศีลห้าได้แล้ว เราก็อยากจะพัฒนาตัวเราเอง เราก็ไปหาโอกาสสมาทานศีลแปด สมาทานศีลแปดก็เฉพาะวันพระ บางทีบางคนก็เอาวันรับวันองค์วันส่ง วันรับวันนี้รับศีลแปด แล้วก็วันองค์ก็คือ มีศีลครบถ้วนยี่สิบสี่ชั่วโมง วันส่งก็คือ วันนี้เราเลิกลาอาจารย์รักษาศีลแปดแล้ว อย่างนี้ <coughs> การรักษาศีลแปดนั้นมีเรื่องเล่าให้ฟังว่า มี ลูกจ้างเศรษฐีลูกจ้างของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขาเข้าไปสมัครงานใหม่ๆเมื่อเข้าไปสมัครงานใหม่ๆแล้ว เออ ก็ไปทำงาน ตามธรรมดานี่ คนงานของเศรษฐีนี่ วันพระก็จะรักษาศีลแปดกันหมด เศรษฐีให้โอกาส ทีนี้ตัวไปใหม่ ก็ไม่รู้จักรับศีลว่ารับศีลแปดจะทำยังไงก็ไปทำงานทั้งวัน เมื่อไปทำงานทั้งวันแล้ว กลับคืนมารับประทานอาหาร เห็นทุกคนไม่เห็นรับประทานอาหารบอกว่าเขารักษาอุโบสถหมดแล้ว แกก็ จึงได้บอกว่าข้าพเจ้าขอรักษาอุโบสถด้วยครึ่งหนึ่งก็ยังดี ว่าครึ่งอุโบสถเอาตั้งแต่ตอนเย็นนี้ไปถึงเช้า ก็เป็นอันว่าวันนั้น ไม่ได้รับทานอาหาร พอใกล้จะใกล้จะแจ้งแกก็ตาย เพราะว่าเป็นลมตาย ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดา เขาเรียกว่าอากาศเทวดา คราวนั้นมีพระฤาษีห้า ห้าร้อย เหาะมาจากอากาศมาเจอกันเข้า ก็ จึงถามเทวดาว่า ทำไมถึงได้มาเกิดเป็นเทวดา บอกว่าได้ทำการรักษาศีลถึงพระไตรสรณาคม มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้น ฤาษีก็ถามว่าพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นแล้วเหรอ บัติบังเกิดขึ้นแล้ว ฤาษีก็เลยลาเทวดาแล้วก็ไปพบพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้ไปฟังธรรมได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไป นี่คือหมายความว่ารักษากึ่งอุโบสถถ้ารักษาเต็มอุโบสถมันก็ยังได้มากกว่านั้น เพราะฉะนั้น หนทางให้เกิดบุญเนี่ยทั้งสามอย่างในที่สุดก็คือการภาวนา การภาวนาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดว่ากันอย่างน้อยที่สุดเล็กน้อยที่สุดนะ เท่าอายุของเรา จะกี่ ปียี่สิบสามสิบปีก็นึกยี่สิบสามสิบครั้งต่อวัน สิบวันก็ได้สามร้อยร้อยวันก็ได้สามพัน เนี่ยนี่ก็คือ การทำการภาวนา ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจมากขึ้นไปกว่านั้น เราก็ ภาวนาซะเกินกว่าอายุสักสิบเท่า หรือยังไงก็เป็นห้านาทีสิบนาที ตลอดจนกระทั่งได้ถึงสามสิบนาทีก็ถือว่ายิ่งดี เมื่อภาวนาแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรานึกพุทโธเปล่าๆเรานึกว่าบุญมันเป็นบุญ เป็นบุญกุศลนึกพุทโธคำเดียวเท่านั้นก็ยังเป็นบุญแล้ว เหมือนกันกับในพราน ในพรานเขา ไปล่าเนื้อเบื่อปลามาจนกระทั่งจะหมดอายุ ก็จะตายฟรี พระก็เลยขึ้นไป บอกพุทโธให้ แกก็นึกพุทโธได้คำเดียวแกก็ขาดใจตาย แล้วแกก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนชั้นสวรรค์ อันนี้ ท่านแสดงถึงอานิสงส์ของการภาวนา เพราะว่าการภาวนานั้น เป็นหนทางเดียวที่ทำให้ เกิดพลังจิต เมื่อเกิดพลังจิตแล้วก็สามารถควบคุมพลังจิตเราได้ พลังจิตเราก็สามารถควบคุมจิตเราได้ เมื่อควบคุมจิตเราได้แล้วจิตก็ไม่เขว เพราะถ้าหากว่าเขว สมาธิก็ช่วยยับยั้งไว้ไม่ให้เขว แล้วก็ มีสุคติเป็นที่ไปแน่นอน ถ้าหากว่า เราได้ทำสมาธิไปจนเกิดความชำนาญ ชำนาญมากเข้าเนี่ย มันเพียงแต่หยุด หมายความว่าหยุดความนึกคิดก็เป็นสมาธิทันที ไม่เหมือนกับคนที่เขาเพิ่งทำใหม่ๆถ้าทำใหม่ๆเขายังไม่ชำนาญเขากว่าจะนึกพุทโธได้กว่าจะ อะไรได้ก็ ต้องเสียเวลาไประยะหนึ่ง แต่คนที่ชำนาญแล้วเนี่ย พอหลับตาปุ๊บ พุทโธก็มาเอง เพราะฉะนั้นเวลาใกล้ชีวิตจะดับขันธ์เนี่ย พุทโธก็มาเอง แม้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจแต่ก็มาเองเพราะว่ามันอยู่ที่ใจของเราแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งแก่เราในภพนี้และภพหน้า ก็มี บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งแก่เราในชาตินี้และชาติหน้า สวัสดี รับพรกันนะ